ก่อนคุณแม่จะได้ต่างหูมุก แซนมากระซิบข้างหูไว้แบบนี้ ล่าสุดนางภนิดาเปิดเผยทีมข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ ว่าก่อนขึ้นศาลตนอธิษฐานให้วิญญาณแตงโมมาฟังด้วย ทุกคนจะหาความยุติธรรมให้ทุกอย่างราบรื่นดี อาจเป็นเพราะปอกับโรเบิร์ตซึ่งเป็นจำเลยพูดไม่ยาก ทั้งสองเป็นคนดีเขาก็อยากให้เรื่องจบโดยเร็ว จะได้ตั้งหน้าตั้งตาทำธุรกิจต่อไป คุณแม่ก็อยากให้เรื่องจบจะได้ช่วยให้เขาไปทำมาหากินกันเร็วๆ โดยในศาลจำเลยยังยืนยันว่าไม่เห็นตอนแตงโมพลัดตกเรือ โดยในศาลส่วนมากเป็นการเจรจาไกล่เกลี่ยกันเรื่องชดใช้ค่าเสียหาย ซึ่งจำเลยทั้งหกคนก็ยินดีจ่ายต่อหน้าศาลเลย ซึ่งก่อนจะมาที่ศาลจังหวัดนนทบุรี ทนายความของตนกับทนายความของจำเลยได้พูดคุยกันมาก่อนแล้ว เราจะมาตกลงกันต่อหน้าศาลไม่ได้มันจะเละหรือไม่ก็ทะเลาะกัน จึงตกลงกันล่วงหน้าหนึ่งคืน พอถึงศาลทุกอย่างก็เรียบร้อย โดยทนายความของปอตนุภัทรและโรเบิร์ตพูดว่าขอจ่ายต่อหน้าศาลเลยได้ไหมครับ จากนั้นมีการเซ็นเอกสารรับเงินเป็นลายลักษณ์อักษร ส่วนเงินรายเดือนเดือนละ สามหมื่น บาทจะโอนเข้าบัญชีทุกวันที่หนึ่ง เริ่ม หนึ่ง ตุลาคมนี้ นางภนิดายังเผยอีกว่าก่อนที่กระติกแซนจะมอบต่างหูมุกให้นั้น แซนมากระซิบข้างหูว่ามีของขวัญให้คุณแม่ เขาน่าจะรู้สึกว่าคุณแม่ใจดีที่ถอนคำร้องการเป็นโจทก์ร่วมทั้งคดีแพ่งและอาญา